เดี๋ยวฟังเสียงก่อน โอเค สวัสดีครับ Craftman นะครับผม ซี เอฟ ห้า OM Topsolid นะครับผม ตัวนี้เคลือบซาตินด้วยนะ ใครที่กำลังมองหากีตาร์อ่าเคลือบด้านหรือเคลือบซาตินนั้นนั่นเองเอาไว้เล่นนะครับผม คือกีตาร์เคลือบซาตินอะเนื้อเสียงมันจะไม่เหมือนพวกกีตาร์เคลือบเงานะ มันจะคนละอย่างกัน มันเหมือนกีตาร์ไม้แห้ง หลายๆคนที่เขาเขามักจะชอบพวกเอ่อเนื้อเสียงไม้แห้งแล้วก็เสียงมันเปิด เนี่ยส่วนใหญ่เขาเขาจะใช้พวกอ่าไม้ด้านกันเยอะนะครับ เสียงดีนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นทรง OM อ่าใครที่อยากได้แบบประมาณทรงไซส์กลางๆเอาไว้เล่น หรือใครที่มีลูกชายลูกสาวที่กำลังเริ่มเรียน อยากจะซื้อให้ลูกเล่น หรือว่าใครอยากจะเอาไว้ติดท้ายรถไม่ไม่ไม่เล่น Dreadnought Dreadnought มันเทอะทะไปเวลาเล่นแล้วมันปวดหลังอะไรแบบนี้ ก็ OM ก็เป็นทางเลือกอีกตัว จริงๆ ผมอะเป็นคนชอบกีตาร์ทรง OM ลองสังเกตดูกีตาร์ที่ผมเล่นนะ <laughs> ส่วนใหญ่มีแต่เป็น OM ทั้งนั้นเลยนะครับผม ตัวนี้ ซี เอฟ ห้า นะครับผมขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ผมจะเล่นผ่านตู้แอมนะครับ อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมแต่ขออนุญาตปิดแอมก่อนให้ฟังเสียงกีตาร์เปล่าๆ อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆ ผมชอบ inlay มากเลย แป๊บหนึ่งขออนุญาตใช้ capo ก่อน ผมเล่นกีตาร์ผมชอบใช้ capo อ่าเนี่ย ประมาณนี้นะครับผม อ่ะคอเล็กนะ ตัวนี้คอเล็กจับง่าย ทัชชิ่งต่ำผมปรับแต่งไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม โอเค อันนี้เราก็มาเข้าโหมดอ่าตู้ แอมป์กันต่อนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ มีกระเป๋าให้นะครับผม มีปิ๊ก มีถ่าน เก้าโวลต์แถมให้นะครับ สวย เคลือบซาติน ไม้หลังเป็น โรสวูดนะครับผม มีตัวตั้งสายให้ในตัวด้วย ภาคไฟฟ้าจะเป็นของ Fishman ด้านหลังก็เสียบสายแจ็คแล้วก็ใส่ถ่าน เก้าโวลต์ได้เลย OM นะครับผม สวยๆนะครับผม ใครที่อยากได้กีตาร์เนื้อเสียงดีๆ หน้าไม้แท้เอาไว้เล่น ตัวนี้ก็อีกตัวน่าเล่นเหมือนกัน เสียงดีนะ อันนี้เสียงเปล่านะ โอเค ตัวนี้ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่าจะส่งแบบโอนเต็มก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไว้ให้เลย อ่า ปลายทางได้ไหม ปลายทางได้ครับผม มัดจำ สองร้อยห้าสิบ ปลายทางมัดจำแต่ค่าส่งส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลย สนใจทักแชทส่วนตัวหรือใครเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เบอร์ไลน์ตามที่ผมลงไว้ให้เลยนะครับผม สนใจทักแชทปิดได้เลย สวยครับตัวนี้สวยมากเลยนะครับ โอเค ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ